สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม็คคันเร่งจมนะคะ แต่ว่าวันนี้แม็กไม่ได้มาด้วยแม็กวิ่งงานนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแนน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่างซับประดู่สีคิ้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ให้มาดู พี่มานี่ ตรงนั้นเป็นเขาอะไรเหรอ เขาใหญ่เหรอ เขาเยเที่ยงใช่ไหม ฝั่งนั้นก็จะเป็นเขาเยเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเย็นนะคะ เราก็จะมานั่ง ชิวๆเอาบรรยากาศเนาะ เวลาแบบว่า <laughs> อะไรนะ ดูอะไรแล้วทำอะไร
ไม่ต้องถอดกางเกง
อันนั้นก็คือจะเอาชุดมาเปลี่ยนใช่ไหม เออ เอาชุดมาเปลี่ยน มาถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็น ก็จะมีแบบว่า เวลาเลิกงานเนาะ ก็จะมาแบบนั่งเล่นริมอ่างอะไรอย่างนี้ ก็อยู่ที่อ่างซับประดู่สีคิ้วนะคะ ก็ใครอยากมาพักผ่อนเวลาเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยก็มาได้เลยนะคะ วิวสวยมาก แล้วข้างบนโซนข้างบนอะโซนข้างบนก็จะเป็นอะไรนะร้านอาหารใช่ไหม ร้านอาหาร สั่งอาหารมานั่งทานได้นะคะ ตอนนี้ก็คือ โอ้ลมเย็นมากเลย คนก็เยอะนะคะ ช่วงนี้ช่วงเย็นเนาะคนเยอะ ถ้าวันหยุดนี่เสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะเลย วันนี้เราก็มากับเพื่อนนะคะนี่ก็เป็นเพื่อนของแนน วันแม็กไม่ได้มาด้วยแม็กขับรถปล่อยให้แม็กขับรถคนเดียวไปก่อน ก็ใครอยากมาก็มาได้นะคะ เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็เป็น อ่างน้ำลงมั้งน้ำลดแล้วมั้งเนาะแต่ก่อนน้ำลึกเนาะแต่ก่อนน้ำเนี่ยน้ำขึ้นไปถึงน่ะ ขึ้นไปถึงกระท่อมนู่นน่ะ แต่ทุกวันนี้น้ำมันลดแล้ว ได้บรรยากาศมากพระอาทิตย์กำลังตกดิน แล้ววิวเวลาถ่ายรูปไปก็จะเห็นเขา มองไปเห็นเขาเลย โซนนู้นคนจะเยอะมากเลย โซนนู้นบรรยากาศดี เนี่ยโซนนี้คนจะเยอะมาก นะคะ มาได้นะคะ มาได้ อ่างซับประดู่สีคิ้วนะคะ ที่โคราชนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศชิลๆเอาเสื่อมาปูนั่งเล่น มาถ่ายรูปกันนะคะ
ได้แล้ว แต่ว่าอยากถอดไอ้ที่รัดเนี่ย
บรรยากาศ อันนี้ก็คือเพื่อนของแนนสมัยทำงานด้วยกันนะคะ ชื่ออะไรอ่ะ
สมัยเมื่อ 40ปีที่แล้ว
ชื่อเปิ้ลค่ะ
โสดไหม
โสด
เนี่ยโสด FC คนไหนสนใจได้ก็ทักมานะคะ คืนละ100
เฮ้ย ไม่150
เอาเหรอ150อันนี้คือพี่ใหญ่ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายฉันกำลังจะถอด
บรรยากาศนะคะ ตรงนั้นเขาก็เลี้ยงอะไร ตรงนั้นเลี้ยงแพะหรือเปล่า ตรงนั้นก็มีแพะ อันนี้ก็ถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะคะ แต่ว่าก็ให้แม่ขับรถคนเดียว อันนั้นผู้ชาย โอ้ยนั้นแฟนคนอื่นเขา
ไม่ ถ่าย
มีเพื่อนมีเดียวคนสวยๆนะคะ
โสด
โสดว่าสั้น โสดตอนผัวผือ
โสด
อันนี้ก็ขาวจั๊ว ขาวจั๊วน่ากิน
บอกเขาไปคิดว่าเราโสด
บรรยากาศ
โสด
หาอะไรนะ อะไรนะ
สวย
สวย อ๋อ สวย
โสด
เพื่อนมีแต่สวยๆเลยนะคะ มีแต่ขาวๆจั๊วๆ
พอแล้วมั้ง
พอได้แล้วมั้ง ไม่ต้องมาถ่ายพี่จี้เลย
แม็กก็บอกนู่นแหละอีกประมาณ 2-3 วันนู่นแหละถึงจะได้ไปหาแม็กนะคะ ปล่อยให้แม็ก ก็ขับรถรอไปก่อน เพราะว่าก็มาทำธุระนะคะ ให้ดูบรรยากาศ อันนั้นสงสัยเป็นเขาเยเที่ยงนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ก็เม้นต์มาได้นะคะ อยู่ที่อ่างซับประดู่สีคิ้ว พี่จี้เขาลูกนี้มันเชื่อมต่อกับเขาปากใช่ไหม ใช่ไหมนู่นอ่ะ ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานกันแล้วนะคะ วันนี้นัดกันไปร้านหมูกระทะนะคะ วันนี้เราก็ซิ่งมา เอา 2 ล้อมา
สายแว้น
เป็นสายแวด เป็นเด็กสกอย เด็กสกอย เราก็จะเข้าไปในตัวตลาดสีคิ้วนะไปร้านหมูกระทะกัน
รอบแรกน่ะเขาว่าเป็นฝา
เดี๋ยวเราจะแว้นไม่ให้ดู
เขาก็เลยเปลี่ยนฝาให้เปิด
นี่ก็น็อตหรือเปล่าเนี่ยมันเยิ้มลงตรงนี้
นี่ไง หนูพอเปลี่ย
เดี๋ยวเราไป
นโทนสีแล้วใส่ว่า
ดูตอนจะไปกันนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากอ่างนะคะเราก็จะไปร้านหมูกระทะกัน พอดีว่าขออนุญาตแม็กแล้วแหละ นานๆทีนะคะมาเจอเพื่อน ก็มีบ้างแหละพบปะเพื่อนเนาะ อันนี้ก็ทาง อ่าง อันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะร้านอาหาร มีซุ้มให้นั่ง เราก็จะพาแว้นชมริมอ่างนะคะ อันนี้ก็คือโชเฟอร์ของเรา แล้วก็มีคันข้างหลังอีก
ถ่ายทำไม
เฮ้ยทำไมกล้องขาวเหรอ เฮ้ยหน้ายังขาวอ่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศริมอ่าง นี่ ลมเย็นมาก ต้องมาช่วงเย็นๆนะคะลมมันจะเย็นมาก แต่ถ้ามากลางวันมันจะร้อน อันนี้ก็มาเจอเพื่อนในรอบประมาณกี่เดือนนะเปิ้ล5 เดือนไหม ตั้งแต่ที่ลาออกเนาะ
ใช่ ตั้งแต่มกรา
อันนี้เพื่อนที่ทำโรงงานด้วยกัน ลาออกตั้งแต่มกรา5 เดือนแล้วไม่ได้เจอกัน พอดีมาทำธุระก็เลยมาแวะมาหาเพื่อน เมื่อก่อนไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะแว้นมอไซค์ไป คนเยอะมากเลยอ่ะ เยอะมาก ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องแม็คคันเร่งจมด้วยนะคะ แล้วก็เพจแม็คคันเร่งจมนะคะ สวัสดีค่ะ